อย่างเดียวนะคะ
ค่ะทางเวทีไม่ได้
อยากให้ทาง อยากพูดนิดนึง
อยากจะให้สัมภาษณ์ทางดีครับ
อ๋อคือสัมสัมสัมภาษณ์ทางฝั่ง IMPACT ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
อยากให้ทาง IMPACT พูดนิดนึงอะค่ะว่างานนี้เนี่ยเรามีส่วนร่วมยังไง แล้วก็เรา เอ่อมีความ มีความพร้อมยังไงบ้าง
ก็จริงๆคือเรื่องสำหรับเรื่องงานนี้นะครับ เราก็มีคุยกับคุณจีจี้มาอยู่ ก็ก็คุยกันมาก็ตั้งแต่น่าจะเกือบเกือบต้นปีแล้วแหละ ก็ก็เราก็เห็นว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจมาก คือ พอดีอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยติดตามพวกข่าวบันเทิงอะไรก็ไม่รู้อะว่าเมืองไทยจะมี มีมี award แบบนี้อยู่ที่ไหนหรือว่าไซส์ยังไง แต่เราก็มองว่างานอย่างเนี้ยในมาถึงแบบ Impact แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ได้มีการเดินพรมแดงแบบเนี้ยก็ถามว่างานแบบนี้เราเคยมีไหมก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานปิดที่เป็นลูกค้ามาจัดงาน แล้วก็ให้กับให้รางวัลกับกับลูกค้าของเขาเอง แต่สำหรับเป็นงานเปิดอย่างนี้มันก็เป็น ก็ก็เป็นงานที่แรก ๆของเราเหมือนกัน คือ Impact จริง ๆ ก็เป็นสถานที่ที่จัดงานหลากหลายอยู่แล้ว ก็พวกพวกเราอาจจะรู้ก็คืออาจจะเป็นพวกคอนเสิร์ต พวกงานพวกงาน consumer show งาน trade show แต่จริงๆ อย่างอย่างงาน award แบบนี้ หรือว่าจะเป็นงานอื่นๆที่เป็นที่เราเคยจัดอาจจะเป็น Miss Universe หรือว่าจะเป็นงานกีฬาอะไรเนี้ยก็เป็นพื้นที่ที่สามารถจัดได้ ก็อย่างวันนี้คราวนี้เราได้เห็นงานแบบนี้เกิด ก็เป็นงานเป็นเป็นผลงานเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะให้เราสามารถให้ให้ขยายตลาดตรงนี้ต่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีคุยกับคุณจีจี้อยู่มาสักพักหนึ่งคือ คือเราเองก็พร้อมที่อยากไปขยายตลาดในเมืองจีนมากขึ้น หมายถึงว่าคือลูกค้าลูกค้าเราก็มีส่วนหนึ่งที่จัดงานที่มาจากจีนอยู่แล้วมาอาจจะมาจากมาจากเมืองใหญ่เมืองเล็กก็มีมาเป็น exhibition หรือว่าเป็น conference ก็เราก็อยากเราก็อยากเห็นว่าเราจะมีส่วนตรงนี้มากขึ้น เพราะว่าผมเชื่อว่าตั้งแต่โควิดมานักท่องเที่ยวจีนที่กลับมาในเมืองไทยก็มีมากขึ้นมากขึ้น เราก็พร้อมที่จะมารุกตลาดตรงนั้นให้ให้เยอะกว่าเดิม นะครับ
ตลาดจีนที่ว่าที่เรา
ก็จริงๆคือ คืออย่างเราจะมีเกี่ยวกับ MICE ใช่ไหมครับ ก็มี meeting มี incentive มี convention มี exhibition มี exhibition ก็มาโดยตลอด ก็อาจจะมาแบบเป็นร่วมงานของคนอื่นที่ ร่วมงานของคนอื่นที่จัด หรือว่าเป็นงานเล็กๆที่เขาจัดกันเอง แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เรามี มีอยู่ตลอด โดยที่อาจจะคนข้างนอกไม่ค่อยรู้ก็จะเป็นพวก incentive group ที่กลุ่มกลุ่มลูกค้าเขาก็จะมาแล้วก็มามาประชุมมาให้รางวัลให้อะไรอย่างเนี้ยก็พวกนี้จะเป็น จีนจะเป็น ทาง Middle East ก็มีแล้วก็ทางอินเดียอะไรนี้ก็มีก็จีนก็เหมือนมันตกไปช่วงหนึ่งด้วยการเดินทางของเขาที่ที่มีปัญหาแต่เท่าเท่าที่เราเห็นในในกลางปีก็เร็วๆนี้แหละเราก็เห็นตัวเลขที่มันก็ขึ้นเพราะฉะนั้นจะเป็น meeting จะเป็น incentive จะเป็น conference ก็จะเป็นเป็นปลูกกลุ่มเป้าหมายหลักที่เราอยากจะปลูกเข้าไปในเมืองจีน แล้วก็อย่าง exhibition ก็มีอยู่อยู่แล้วก็เราตรงนี้เราก็สามารถทำให้มีเพิ่มขึ้นได้ครับ แต่อย่างแรกก็ต้องอยากจะเราก็ต้องทำให้บริษัทในจีนเขารู้จัก Impact มากขึ้นก่อนเพราะว่า โดยตลอดเขาก็จะแบบรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่การที่มีงานแบบนี้เกิดมี partner แบบนี้เกิดมันก็ทำให้เราเนี่ยก็สามารถทำการขายได้ง่ายขึ้นครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ